เปิดร้านเด็ดเมนูแซ่บของเมืองบรบือ ร้านสมหมายเป็ดย่าง ร้านสมหมายเป็ดย่าง ตลาดโต้รุ่งอำเภอบรบือ เมนูเด็ดนั่นก็คือข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบแซ่บแซ่บพี่น้องครับ ขึ้นชื่อของเมืองบรบือ นี่คือต้นตำรับยาวนานมากกว่า 20 ปี ตลาดโต้รุ่งอำเภอบรบือเด้อพี่น้องเด้อกำลังลงมือเลยพี่น้องครับอุ้ยหอมห่วยๆพี่น้องนะครับ นี่คือความแซ่บยาวนานมากกว่า 20 ปีพี่น้องนะครับ ผู้ใดมาแล้วก็สั่งไว้ย่างตลาดก่อนจังขึ้นมาเอาเด้อพี่น้องเด้อราคาบ่แพงพี่น้องกับตลาดโต้รุ่งอำเภอบรบือ สมหมายเป็ดย่าง สมหมายเป็ดย่าง พี่น้องครับข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบเมนูแซ่บของเมืองอำเภอบรบือพี่น้องนะครับ <laughs> โอ้ยมาฮอดแล้วก็สั่งสองห่อซะเถอะอดบ่ได้พี่น้องเอ้ยพี่น้องครับอย่าลืมมากันแล้วกันพี่น้องครับอย่าลืมมาซิมลองเบิ่งเพิ่นว่าร้านนี้แซ่บแซ่บพี่น้องครับ หลากหลายเมนูพี่น้องครับอีพ่ออีแม่ข่อยเมืองอำเภอบรบือของเฮาแซ่บทุกร้านพี่น้องครับแซ่บทุกร้าน เพจที่นี่อำเภอบรบือครับ ไปทุกร้านพี่น้องนะครับ คุณพ่อคุณแม่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ออกให้ได้พี่น้องเด้อนะครับอย่าลืมมาอุดหนุนพี่น้องครับ ตลาดโต้รุ่งอำเภอบรบือ หลากหลายทุกเมนูรวมความแซ่บไว้หมองนี้พี่น้องนะครับ สมหมายเป็ดย่างอีกหนึ่งร้านทางเพจการันตีความแซ่บยาวนานมากกว่า 20 ปีครับ